เพื่อนๆครับมาชมกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหลงกำลังหาทางมุดผ้าห่มนะครับ จะสำเร็จหรือเปล่า สงสัยต้องเอาเข้ากรงนะครับ เพราะว่าที่นี่แมวเยอะ วันนี้ยายยวงยังไม่ได้กลับมานะครับ ก็เลยเป็นเตียงนอนของเจ้าหลงไปก่อน บ้านยายยวงนะครับ หลังจากทำความสะอาดกันเรียบร้อย หลังจากบิ๊กคลีนนิ่งแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสังคมก้มหน้า อากาศข้างนอกเย็นสบายนะครับ เสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 ด้านหลังเป็นบ้านน้าชาตินะครับ ด้านหน้าเป็นบ้านน้าแหลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกักตัวกันอยู่ อากาศคืนนี้ค่อนข้างเย็นสบายนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ